Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับคำถามวันนี้น่าสนใจมากนะครับคำถามก็คือจะสร้าง personal brand ในที่ทำงานโดยดูไม่เยอะเกินไปได้ไหมนะฮะคำถามนี้ต้องบอกว่าเป็น ศิลปะ ขั้นสูงเลยนะของคนทำงานออฟฟิศนะฮะเพราะว่ามันเป็นเส้นบางๆระหว่างคนที่แบบเก่งมีของนะฮะกับคนขี้อวดนะฮะโดยเฉพาะในวัฒนธรรมแถบบ้านเราในเอเชียเนี่ยนะครับที่เน้นถ่อมตัวเนาะ การที่แบบเรา present ความเก่งผิดทางเนี่ยบางทีอาจจะเป็นผลลบได้นะครับแต่ว่าการสร้าง personal brand ที่ทรงพลังเนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียงดังก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆมันจะมาจากการกระทำที่สม่ำเสมอจนเป็นภาพจำซะมากกว่านะครับ ถ้าเราคิดแบบนั้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้ personal brand ของเรานั้นดูแพงดูไม่เยอะ นะฮะแล้วคนในองค์กรและนอกองค์กรด้วยเนี่ยก็จะจดจำคุณได้ตลอดอันที่หนึ่งเนี่ยลองยึดคำอะไรสักอย่างที่เป็น adjective เนี่ยที่เป็นคำประจำตัวนะครับคือแบรนด์มันไม่ใช่โลโก้นะแต่มันคือความรู้สึก นะครับเราลองตั้งคำถามนี้กับตัวเองก็ได้ว่าถ้าคนเขาเอ่ยชื่อเราขึ้นมาเนี่ยเขาจะนึกถึงคำว่าอะไรเป็นคำแรกนะฮะ ถ้าสมมติว่าคำตอบคือ สมมติคุยเก่งอันนี้ก็เป็นแบรนด์เรื่องบุคลิกภาพนะครับ ถ้าคำตอบคือแม่นยำหรือว่าพึ่งพาได้ นะครับ พูดเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายอันนี้คือแบรนด์การทำงานซึ่งดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณเลือกมาอันหนึ่งเลยก็ได้ว่าคุณอยากจะเอาแบบไหนนะฮะแล้วก็ให้การทำงานของคุณเนี่ยมันสะท้อนกับเรื่องเนี่ยอยู่เสมอ นะครับ จนกระทั่งสมมติว่ามีคนบอกว่าเนี่ยถ้าคุณติดปัญหาเรื่องนี้ลองไปหาคนนี้สิอย่างเงี้ย คนเริ่มพูดเรื่องนี้ว่าถ้าติดปัญหาเรื่องนี้ให้มาหาเราเพราะเราแก้เรื่องนี้เก่งเนี่ยนะครับก็ ก็มันก็จะช่วยให้แบรนด์คุณเนี่ยเริ่มเป็นเป็นที่จดจำมากขึ้น อันที่สองเนี่ยก็ต้องบอกว่า เหมือนกับปิดทองหลังพระแต่ให้มันล้นมาข้างหน้าเลยคือมันต้องต้องแบบว่า มันจะต้องแบบ มีความผสมกันเนี่ยคือคนขี้อวดเนี่ย จะพูดทำนองนี้จะบอกว่าผมทำสิ่งนี้สำเร็จแต่คนที่มี personal brand ที่ดีจะบอกว่าทีมเราทำสิ่งนี้สำเร็จโดยผมรับผิดชอบส่วนนี้แล้วก็น้องคนนี้รับผิดชอบส่วนนี้นะครับการให้เครดิตคนอื่นเนี่ยมันช่วยเรื่อง personal branding แน่นอนเพราะหนึ่งมันแสดงเรื่องภาวะผู้นำนะครับสองมันทำให้คุณดูมั่นใจนะครับเพราะคนที่ไม่เก่งจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นหลักจิตวิทยานะคนที่ไม่เก่งจริงๆเนี่ยจะไม่อยากชมคนอื่น คนที่แบ่งเครดิตให้คนอื่นเนี่ยคือคนที่ส่วนใหญ่คือมีของจริงๆนะครับ สามคือคนอื่นเนี่ยเต็มใจที่จะพูดให้คุณด้วยนะฮะเพราะว่าเขาชอบทำงานกับคุณอ่ะเขาชอบทำงานกับคนแบบนี้ ดังนั้นเวลาพรีเซนต์งานเลยก็ตามเนี่ยนะครับอย่าพูดคำว่าผมฉันเยอะเกินไป นะครับใช้คำว่าพวกเราใช้ว่าทีมผมอะไรแบบนี้บ้างนะฮะ อันที่สามเนี่ยมีใช้คำว่าเป็น signature แล้วกันในงานของคุณ นะครับ เเหมือนกับ signature ทุกอย่างนะครับ เราทำได้ยกตัวอย่างเช่น โอ้ถ้าคนนี้ present นะสไลด์สวยสุดๆแน่นอน นะครับหรือถ้าเป็นคนนี้เนี่ยเขาประชุมเลิกตรงเวลาเสมอ นะครับเริ่มตรงเวลาเสมอ นะครับถ้าเป็นคนนี้เนี่ยคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้สรุป ว่าคุยเรื่องอะไรแล้วส่งมาในแชทส่งมาในอีเมลนะครับ เรื่องพวกนี้ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำซ้ำตลอดเวลาเนี่ยมันจะกลายเป็นความน่าเชื่อถือซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีค่ามากที่สุด สี่นะครับเป็น เป็นผู้ให้เป็นเป็นผู้ที่เราเก่งเรื่องอะไรเราต้องแชร์เรื่องนั้นนะครับ มีคนติดปัญหาเราบอกว่าเฮ้ยลองใช้วิธีนี้ดูไหม นะครับมีคนหรือกระทั่งว่าบางทีบางองค์กรเขามีให้พนักงานไป sharing นะฮะ ก็ทำได้ เราก็จะเราทำบ่อยๆเราจะเป็นคนยึดเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นไปเลย นะครับ อีกอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยนึกถึงเนี่ยเล่าเรื่องผ่าน before and after คือ before and after เนี่ยมันเป็น มันเป็นการเล่าเรื่องแบบแบบเน้นผลนะ นะครับไม่ต้องโม้คุณสมบัติว่าเราเก่งไม่เก่งให้ดูความเปลี่ยนแปลงพอ ใน งานการทำงานเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าความพยายามเนี่ยนะฮะอย่างเดียวมันไม่พอเพราะฉะนั้นอย่าพูดแบบนี้ผมขยันมากผมเลิกงานดึกตลอดเลยผมอดหลับอดนอนทำงานไม่หยุดเลยอันอันนี้คือดูเยอะนะครับดูดูไม่น่ารักนะฮะเพราะว่ามันมันเป็นการบอกว่าคนอื่นไม่ขยันเลยประมาณนี้นะครับ แต่ให้พูดแบบนี้แทนนะครับก่อนเริ่มโปรเจกต์นี้ยอดขายของเราอยู่ที่ สิบล้านบาทแต่พอเราปรับกระบวนการนี้เนี่ยนะฮะยอดขายเราเป็น ยี่สิบล้านบาทนะฮะโดยลดเวลาการทำงานไปด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเวลากี่เดือนอะไรเงี้ย อันเนี้ยคือผลลัพธ์ นะฮะผลลัพธ์เนี่ยไม่ต้องบอกคือคุณไม่ต้องบอกว่าคุณเก่งไม่เก่งผลลัพธ์มันจะบอกเอง นะครับเพราะฉะนั้นใช้วิธีการนี้ก็ได้ ทั้งหมดนี้คือการสร้าง personal brand ในที่ทำงานนะครับแล้วต้องบอกว่า personal brand มันไม่ใช่การตะโกนว่าคุณเก่งเรื่องอะไรแต่ว่ามันเป็นการให้คนเขาเห็นนะว่างานคุณที่คุณทำอ่ะ มันเจ๋งไม่เจ๋งขนาดไหนบางคนทำงานเก่งนะครับแต่ว่าลืมนึกประเด็นนี้ไปก็บางทีก็ น่าเสียดายแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้ลองตั้งเป้าดูนะครับเช่นง่ายๆก็ได้นะครับทุกครั้งที่ส่งงานนะครับส่งอีเมล หรือสรุปประชุมเนี่ยจะทำให้ format อ่านง่ายที่สุดและสวยที่สุด ในบรรดาทุกคน อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับทำต่อเนื่องสักสองอาทิตย์รับรองเดี๋ยวมีคนทักแน่นอน ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที